พระพุทธรูป แกะสลักด้วยไม้ตะเคียน เป็น ฝีมือทางช่างทางเหนือวันนี้พระสุพจน์ก็จะพูดถึงเรื่องของ ท่านี้ฐานนี้เรียกว่าฐานนั่งสมาธิ ขัดเพชรพระพุทธเจ้าก็จะ นั่งเพื่อที่จะให้เป็น เหมือนกับว่าให้พระเนี่ยปฏิบัติตามเพราะว่าการนั่งขัดเพชรเนี่ยจะมีเวทนาคือ ขันธ์เรียกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็คือรูปกายนั่นเองเมื่อมี รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยก็นั่งขัดสมาธิเนี่ยก็จะทำให้ดับเวทนาได้เช่น การนำ ขาเนี่ยขึ้นมาขัดกันเรียกว่ายก เท้าขวาขึ้นแล้วก็เอาเท้าซ้ายทับเนี่ยเรียกว่านั่งขัดสมาธิเพชรถ้าหากว่ามีขันติ ความอดทนอดกลั้นได้ ก็จะสามารถที่จะ คุมเวทนาได้นั่นเองดังนั้นอริยบทต่างๆอันนี้ก็เป็นการนั่งขัดเพชร นั่งขัดเพชร อริยบทนั่งขัดเพชรเช่นกันอันนี้ ปางลำพึงอันนี้ก็เป็นฐานยืนส่วนมาก ก็จะนำมา เป็นกรรมฐานได้โดยการยืนนานๆยืนนิ่งๆเนี่ยมันจะเจ็บที่ฝ่าเท้าเมื่อเราทนต่อเวทนาที่เจ็บได้มันก็จะเป็น ขันติความอดทนอดกลั้นนั่นเองแต่เราจะไม่ต้องขยับเท้า ส่วนปางนี้เป็น ปางห้ามสมุทรใช่ไหมอาจารย์นะปางห้ามสมุทรนี่ก็คือ ห้ามญาติด้วยห้ามสมุทรด้วยก็ เป็นฐานที่จะสามารถทำเป็น ฐานยืนได้เช่นกันเพราะว่าการเดินยืนนั่งก็เพื่อให้เกิดสมาธิ ทนต่อเวทนาที่เกิดขึ้นได้ สามารถที่จะคุมเวทนาให้ เกิดอินทรีย์สังวรก็คือความสงบเรียบร้อยได้นั่นเอง วันนี้ ก็จะพามาชมอีกปางหนึ่งนี่คือ การ นอนสายญาติพระพุทธเจ้าปางนี้เรียกว่าปางสายญาติ ก็คือการ เอาเท้าเหลี่ยมเท้า เอาแขนข้างหนึ่งค้ำ ระหว่าง ท้ายทอยหรือว่าระหว่างหูนั่นเองอันนี้จะมีเวทนาที่แขน จะอยู่นอนนิ่งๆเนี่ยก็จะมีเวทนาที่แขนถ้าหากว่าทนต่อเวทนาได้ก็จะมีสมาธิ เป็นอันมากนั่นเองถ้าหากว่าเรา เรียนอริยบทต่างๆนี้ได้เราจะมีสมาธิได้ต่อเนื่องกันเพราะว่า อินทรีย์ก็จะเกิดสังวรอันนี้เป็น ปางนี้ ตอนที่ไปอยู่ป่าก็มีช้างกับลิงดูแลอุปถาก พระองค์ เคย ไปอยู่ในป่าเพราะว่า มีพระภิกษุชาวโกสัมพีทะเลาะกันห้ามไม่ฟังพระองค์ก็เลยไปอยู่ป่า มีลิงกับ ช้างอุปถากอันนี้เป็นปาง วันพุธตอนกลางวันหรือว่ากลางคืนพระก็จำไม่ได้ อันนี้ปาง ไปบิณฑบาตก็คืออุ้มบาตรนั่นเองก็ พระนี่จะต้องมีอาชีพ เรียกว่าอาชีพชอบก็คือการบิณฑบาต พระนี่จะมีการ อาชีพชอบ เลี้ยงชีพชอบวาจาชอบเป็นมรรค เป็นมรรค ที่พระพุทธเจ้าให้เดินเราจะไม่มีอาชีพอื่นนอกจากอาชีพบิณฑบาตที่เป็นอาชีพชอบดังนั้นก็จะเห็นว่าประเพณีของพระนั้น จะต้องมีการเลี้ยงตัวด้วยการบิณฑบาต อันนี้ก็คือเป็น พระ ที่นิยมกันอยู่ในสมัยนี้ก็คือเป็นพระพุทธโสธรนะ อยู่ฉะเชิงเทราก็ได้จำลองรูปมาให้ชมในที่นี้ด้วย ปางลำพึงก็เป็นฐานยืนได้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นการระลึกชอบก็แล้วกันนะให้จับจำไว้อย่างนั้น ปางนาคปกอันนี้เป็นปางนาคปกที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้6 อาทิตย์ ได้มีฝนตก ท่านเสวยวิมุตติอยู่ได้มีฝนตก พญานาคได้ขึ้นมา จาก แม่น้ำ ได้มา บักกั้งปกเพื่อ ป้องกันแดดลมฝนให้กับพระองค์จนพายุสงบ อันนี้เป็นปางนั่งเสวยวิมุตติ ตอนตรัสรู้ได้6 อาทิตย์ อันนี้เป็น ปางที่พระพุทธเจ้าเป็นเจ้าชายสิทธัตถะตอนประสูติ ก่อนที่จะ ตรัสรู้ ก่อนที่จะปรินิพพานก็คือจะต้องมีประสูติก่อนพระโพธิสัตว์ มาประสูติจากพุทธมารดา นนพุทธมารดานี่พระพี่เลี้ยงนางนม พระสนมของ พุทธมารดานั่นเองวันนี้ เป็นวัน วิสาขบูชา ตรงกันกับวันตรัสรู้ และก็ปรินิพพานพระสุพจน์ก็ได้นำเอา ธรรมะที่เป็นอริยบทต่างๆมาเผยแผ่ให้ฟังขอให้ คุณโยมเมื่อได้เห็นได้ ชมภาพนี้แล้วก็ให้ระลึกถึง พระศาสดาของเราให้ ไม่ประมาทสั่งสอนในเรื่องของ พระธรรมวินัยคือมอบ พุทธบริษัทให้ เรานั้นเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยเคารพในเรื่องของ วินัย และก็พระธรรมเพื่อเป็นศาสดาของเราดังนั้นพระธรรมใด ที่เราได้ ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเราอย่าประมาทดังนั้นเราจะได้ระลึกถึงในวันวิสาขบูชาเพื่อจะได้ตั้งต้นทำคุณงามความดีต่อไป วันนี้ได้มาเจอพระอาจารย์ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออุทิศ
อุทิศอยู่ที่วัดอะไรครับ
อยู่ปากช่อง
ปากช่องนะ
อยู่ในเขต ในดง
วัดอะไรที่อาจารย์มา
วัดป่าเขาล้อม
วัดป่า เขาล้อมนะ
ฉะเชิงเทราค่ะ
คุณแม่ชีก็มาร่วมกันเนาะทำกิจกรรมนะ
ค่ะมาโดยตรงเลยค่ะเพราะแม่ชีเป็น
อนุโมทนาด้วยนะที่โยมปฏิบัติบูชาในช่วงนี้เนาะโยมนะก็
แล้วท่านล่ะคะมาจากไหนคะ
อาตมามาจากศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยนะโยม
อ๋อที่รถคันนั้นใช่เปล่า
ก็เนี่ยอยู่ตรงนี้เองอยู่ใกล้ๆนะก็บรรยายธรรมอยู่ตรงนี้นะ
สาวอโศกใช่ไหมคะ
ใช่ซุ้มเสาอโศกไปเที่ยวบ้างนะโยมนะ
อยากจะไปอยู่ค่ะมีบัตรฟรีไหม มีอะไรแถม
มีเยอะแยะเลยโยม <laughs> จ้าเจริญพร ก็วันนี้ก็คงจะ เราทั้งหลายก็จะได้ ระลึกถึงสิ่งที่ดีต่อไป ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านที่ไม่ประมาทให้ทานรักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา โดยทุกรูปทุกนามขอให้มีความสุขความเจริญ สาธุ <laughs>